สวัสดีค่ะ เจอกันกับบรรยากาศ ที่มีภูเขาล้อมรอบนะคะ โอ้ยเว้าชัดเจนไม่ได้นะคะ เมีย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 นั่นเองเนาะค่ะ มีมีโอกาสได้มานะคะ มีโอกาสได้มาแบบอยู่กับธรรมชาตินะคะเนาะมือไม่นิ่งนะคะ อดเอา <laughs> เมียกับเมียพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติอำเภอภูผาม่านนะคะ จังหวัดขอนแก่นแลนนั่นเองนะคะ มาทางนี้ก็ยังขอนแก่นอยู่นะคะ มาทางนี้เป็นอำเภอน้ำหนาวนะคะ ทางอำเภอน้ำหนาวนะคะป่ามันสูงนั่นเอง <laughs> มันเลยบังนะงะอ่าวิวนะคะ เราจะพาเดินดูป่ามันเตี้ยๆนะคะ <laughs> ตรงนี้พอพอเห็นอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นของน้ำหนาวนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ไปอำเภอน้ำหนาวอีกยี่สิบกิโลนะคะเนาะจึ๊ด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 บังป่ามันหมดนะคะ อันนี้คือภูเขาฝั่งของอำเภอน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติอำเภอน้ำหนาวนะคะ ย้อนแสงไหมคะ ฝั่งตะวันตกนะคะ แต่ว่า แต่ว่าเมฆบังตะเวนแล้วเนาะคะตะวันแล้วเนาะทางนั้นจะเป็นของชัยภูมินะคะเนาะพวกเขาอยู่ท่ามกลางนั่นเองนะคะภูเขาล้อมรอบนั่นเองอ่าเขาอยู่ใกล้อยู่ใกล้กับภูเขาอันน้อยๆนี่เนาะค่ะนี่นี่บ้านเขาอยู่ใกล้กับภูเขาอันนี้เนาะที่เวลาเราไลฟ์เราแพนกล้องไปทางภูเขานะคะ คือภูเขาอันนี้นะคะภูเขาอันนี้แหละซื้อภูเขาอีหยังภูบักบกนะคะ มันมีต้นบักบกเพิ่นก็เลยเอิ้นภูบักบกเนาะค่ะนั่นจะเป็นฝั่งชัยภูมินะคะชัยภูมินะคะฝั่งนั้น ที่เรามองเห็นก็ขอนแก่นนะคะทั้งผุนขอนแก่นนะคะ ที่เรามองเห็นนี่นี่คือขอนแก่นนะคะ มานี่เป็นของขอนแก่นแล้วนะคะ นี่ก็ขอนแก่นนะคะ นะคะ ขอนแก่นแล่นๆนะคะ สวยงามไหมคะ <laughs> ไม่มีแดดด้วยเนาะค่ะ ก็เลยอันเบิงแบบ เย็นตาเนาะค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ <laughs> หิวข้าวเลยนะคะเนาะ หิวข้าวเร็วหิวข้าวเร็ว สวยงามบ่ค่ะ อันนั้น อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนาะค่ะ เฮาอยากหัวพี่น้อง ยากันยุงใหม่ตะกร้ายากันยุง <laughs> เฮ็ดจั่งใดค่อยเฮ็ด ยกขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ คนไทยกับเพียงทอกันกับป่ามันนี่เนาะค่ะ <laughs> อดเอา ชมกันให้หนำใจไปเลยนะคะ ชมกันให้ฉ่ำอุราไปเลยเนาะค่ะ ธรรมชาติเนาะ อันนี้บ่แม่นทางกลับบ้านนะคะ เดินไปเรื่อยๆจะไปเจอคลองน้ำก่อนที่จะถึงภูเขานะคะ เป็นร่องน้ำนะคะร่องน้ำที่ไหลไปรวบรวมกับลำน้ำเชิญนี่แหละค่ะ อันลำน้ำนั่นที่เป็นมีน้ำตกเยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นน้ำลงมาจากภูทั้งนั้นเองเนาะ เป็นมีน้ำตกตาดใหญ่น้ำตกอะไรที่เป็นแดนกันคอนแก่นแดนกับอันเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ เป็นรอยติดต่อกันเนาะค่ะ เอาแม่น้ำเป็นแดนเนาะ อีกฝั่งเป็นขอนแก่นนะคะ อีกฝั่งก็เป็นของเพชรบูรณ์นะคะ อันนี้เป็นหมู่รุ่นน้องนะคะ ป่ายางนี่เป็นของหมู่รุ่นน้องเนาะค่ะ เราก็เลยมาจอด เอารถมาจอดที่เขานะคะ เพื่อที่จะได้บรรยากาศหน่อยเนาะค่ะ มืดมืดค่ะ หน้าจอมืดเนาะ นี่ภูอันนี้ที่อยู่หน้าบ้านเฮานะคะนี่อันน้อยๆนี่เนาะ ภูบักบกเนาะค่ะ นี่เป็นของอันที่ภูอยู่ฝากกันไปนั่นเป็นของชัยภูมิแล้วนะคะ นี่บ้านสวนของน้องเขานะคะ แต่ตอนนี้น้องเขาไม่ได้อยู่นะคะ เขาไป ทำงานที่ต่างประเทศเนาะค่ะ มัก มักซิดาหรือว่าฝรั่งนะคะ เนาะ ปลูกพืชไร่นะพืชสวนนะคะ อยู่ที่ที่ตรงตรงเขายืนอยู่นี่เป็นของชัยภูมินะคะ ลืมบอกไปเนาะ เป็นแดนของชัยภูมินะคะ มืดแล้ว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 นะคะ เราจะกลับแล้วนะคะ อันนี้ทางเขาจะกลับนะคะ ย้อนแสงนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะคะ นี่นะคะ มืด <laughs> มืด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 นะคะ มีเพื่อนมาด้วยนะคะ มีพี่มีเนาะ พี่มีกับน้องมานะคะ พืชเศรษฐกิจนะคะ กล้วยเนาะ ฝั่งนี้เป็นป่าข้าวโพดนะคะ ที่เราเคยมาถ่ายให้เห็น ฝั่งนี้ป่าข้าวโพดนะคะ พืชเศรษฐกิจของแต่ละท้องถิ่นนะคะ พี่หมีอยากกลับบ้านแล้ว นอนเฝ้าแล้วค่ะ อยากกลับบ้านแล้ว มาถึงตรงนี้เราก็อยากถ่ายให้เห็นอีก เราจะปิดกล้องแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่าน ที่รับชมคลิปให้เรานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีโอกาสเราจะพามาชมอีกนะคะ ถ้าไม่เหนื่อยนะคะ